กดอย่าลืมกด skill ไว้ทีนะยิงหมูนะ บ้านก่อนนะ
ก็มันตีนั่นเลยอ่ะ มันตีพวกเราอ่ะ เอ้ย Windows 7เล่นได้ว่ะกูเปิด9จอตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
มี36,000
เฮ้ยมันไม่ค่อยค้างเลยนะเฟนได้แล้วว่ะ
ได้อยู่งั้นน่ะ แหลก หน้ามันไปตีปั้นเหรอ
มันไปมันเข้าเกิดหมดเลยอ่ะ
มันเปิดไก่หน้าปั้นเลยว่ะไอ้เหี้ย เออแม่งฉลาดดีไว้มันเปิดไก่หน้าปั้นเลย
เฮ้ยทำไมกูตีไม่โดนล่ะโอ้ โดนพี่สอนละ กูตีตั้ง4-5 ทีโดนพี่สอนละทีเดียว
มันเอาไก่เกิดข้างหน้านะมาเฝ้ามาเฝ้านะ
สวยพี่สอน เฮ้ยพินพินพิน พินพินไป ตาย เต้ ตัวนี้ขอหน่อย ไอ้ยิงมันดิ ยิงมัน
แต่มันยิงปั้นอยู่เนี่ยมันยิงปั้นอยู่เนี่ย
ยิงมัน ยิงมัน โอ้ยเหี้ยกูโดน 17,000
โอ้ยยิงหมัด170ไอ้ชิบหายไม่มีนินรถจอด อืม
ตัวนม เหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งออกสามปาน เอาว่ามึงกำลังจะเกิด
รถจอดหน่อยครับ
ตายอยู่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวกู
เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้สัตว์ ปั้นปั้นปั้น
นี่ เหี้ยตีไม่เข้า นี่ นี่แน่ มาอยู่มาอยู่มาอยู่ ไอ้เหี้ยมันไม่วิ่งไปข้างหน้า ดิ
ดักแม่งอยู่นี่แหละ
มาดิ เอามา
ตกใจนึกว่า16,000จะไม่ตาย restart restart ระเบิดดีมาแล้วนะอ้าวตายสัตว์ไปแดก
โอ้โหโดนยิงสวนเนี่ย เฮ้ยกูตาย ไอ้เหี้ยสายการยิงโดนยิงสวน17,000ต้องให้เขาเล่นใหม่ ให้เขาวิชา
เดี๋ยวผมไปบอกเขาเองว่าแบบเจอนินอย่ายิงธรรมดาให้ skill น่าจะล้างยามาแล้วแหละเพราะว่าให้ไปล้างยามาแล้ว จุดซ่อนเลน ใครคือจุดซ่อนเลนวะ อ๋อ
นี่ไงเหี้ย
คนอย่างเยอะ
ทำไมกูตีไอ้ขุนพลลิปโป้ไม่เข้า
อืม
ตาย
ไม่แดงไม่แดง
กดอะไรวะไอ้เหี้ยถึกจัง
มันกินเนี่ย
มาแล้วเมเดเมเด เมเดโอ้โหกูโดน15,000
โดนไป15,000ดิมึง ไอสัตว์ยิงโคตรฟรีเลยวันเนี้ย
โอ้กูโดนโออีกแล้ว
ยิงกด1,300มันไกลไง เฮ้ยเฮียมันเอากูแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้เฮีย โคตร กูแดงพอดี
โอ้โหไม่ทันว่ะ ไม่ทันพี่น้ำหวานว่ะเล่นหมดสมดกองทีเดียว
เฮียคะแนนโคตรห่าง
ที่บ้านติดตัวที่บ้าน
อยู่บ้านเหรอเดี๋ยววิ่งเข้าบ้านกัน
ที่บ้าน
ในบ้านเต็มเลยปะ
แยด
ใช่ใช่
โอ้ย
มิกมิกมาไว้ มามิก หมดยัง
ตอนนั้นออกไปแล้ว
ตายไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยววิ่งไป
มาแล้ว
เอาจ่อมัน
ไอ้ผีผีได้เย็น
โอ้โหแม่งแบบแม่งลด damage โคตรวงกว้างเลย
เออกูค้าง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  ขอตีหน่อยขอตีหน่อยตีกู12,000เออ
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
โอ้กูที่หกกูได้ เก้าตัว ตี ตีไก่บ้างเลย ขอตีไก่บ้างเถอะ
ไก่เยอะวันเนี้ยคนสมัครเยอะจัดอ่ะ
นี่
restart ไอสัตว์งัดเหรอ
นี่ไง
งัดเหรอ อ้าวตายไอสัตว์
นี่ไง
ยิงดิ เอาขอตาย17,000ไอสัตว์ ไปแดงนี่ ไอ้ดีกว่าเว้ย
โอ้กูโดนมันอีกแล้วอ่ะ <laughs> โดนมันอีกแล้ว เฮ้ยมันคึกคักชิบหายแล้ววันเนี้ย
คนมันเยอะดีนะ
เออ แบบ วิ่งไปวิ่งมานะ มันไม่ใช่ไก่อ่ะอันเนี้ยมันตัววิ่งไปวิ่งมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทันไหม โอ้ยมันตรวจกู10,000
เองอะไรกู ไม่แดงด้วย เอ้ยยิงแฮปแคทกันเนี่ย เอ้ย restart ก็ได้
มันตรวจกู 10,000
แต่แฮปแคทมันโอ้โหผมไม่แดงด้วยว่ะน่าจะล่วงว่ะผมอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยตาย
โอ้ยมันมารุมเซิร์ฟดีกว่า
ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว
โอ้โห มาอยู่มาอยู่ นี่ไงไปก่อนแล้ว นี่มันลุมมิกโอ้ เออ ยัง ยังอยู่นะยังอยู่ ยังอยู่ นี่ โอ้
เอาไก่ ตายเพราะฮาคิ ตายเหมือนกัน แม่ง
ไอ้เชี่ยไปขับรถก่อนแล้วแม่งตายห่าไปหมด โอ้ ค้าง
หมอยังไม่ตายเลยไม่มีคนเข้าบ้านได้เลย ให้มันตายอยู่เลย หลบอีก เขาเป็น
หมดเลย ไม่ก็อยู่ตรงกลาง
ไอ้บ๊อบล็อกนิ่งนี่เลยเนี่ย
เอาไป
เออ
มิสกิ จุดสองมั้ง ถ้าถึงห้ามันระเบิดไปแล้ว น่าจะใช่นะ
นี่มาแล้ว โอ้โหกูโอ้โดนนินส่วนแตก
นิน
นี่ยิงโคตรมันเลยวันนี้ไอ้เหี้ย
อีเขาเก่าจ้า
มันเล็งแต่ไก่กันไง โอ้ยสะท้อนเหมือนกัน13,000
โอ้ในบ้านเรานี่แน่ นี่แน่ นี่แน่กูตีไม่ตายตีไม่เข้าเลยเฮีย
ไอชิโนโฮ
ที่มา เป็นไดโนเสาร์ ตีไม่เข้าเลยเฮีย นี่ไงตบหน้ากระเทยตีไม่เข้าเลย โอ้ไก่มีคนเข้ามาบานเลยอ่ะในบ้านเราอ่ะ
ไก่มันหอมหวาน
ตีเออ เออเคลียร์หมด ปาเพียแล้วเนี่ย ไปไป
ยิงอยู่เย็นยิงไม่เข้า
ไปอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เรียกโดนปั้นศพด้วยดิ
เอาละบ๊อบ แทงมันไป
ยิงนินดิโอ้ยโดนไป20,000ไอ้สัตว์ไม่หลบเลยเหรอเอา restart นั่นแหละ
บ๊อบ ไป ล็อกไม่ไปให้แค่ให้ไปใช้ก่อน
แม่งโดนปั้นตีสัตว์ปั้นตีอย่างเจ็บ
ล็อกเข้าล็อกออก
ยิงปั้นกันปั้นจะแตกแล้วเนี่ย
อีพีนี้พี่อยากไปไหน
สวย
ไอ้ร้องไอ้ร้องไอ้ร้อง ไอ้งอแงไอ้งอแงไอ้งอแง โอ้ยง่วงนอนใช่ไหม
เอ้ยมันล็อกมี สวย แก้แก้แก้ล็อกแก้ไว้เออ
โอ้ยเฮียกูยิงแม่งหลบก็ดีแล้ววะ
โอ๊ย
โอ้โหยิบหาย
เหี้ยแม่งวิ่ง
ไหวพี่สอง น้องเด็กน้องเด็ก นี่มันตายละ โอ้ยเหี้ย ต่อยกูทีเดียวกูตาย
ยิงโคตรมัน
เพราะคุณพลริมเออตายละ
มาเรียกว่าเคลียร์บ้านกัน
ก่อนแล้ว นี่ไง
คะแนนโคตรเยอะเลย
ไปละ โอ้ดูล็อกกูเลย เย้ยไปตีใส่ซะหน่อย ไอ้ยกดตัวดีไม่ได้ตัวเลย อ๋อ
อยู่บ้านอยู่ใต้เราเต็มเลย
คุณโคลิโป้ยาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้เดินดิเดินดิ ขอหน่อย แค่นี้ แค่นี้ ตีดิอ๋อโดหมดเลย
หาแกล้งเขา
เฮ้ยโอ้ไม่ทัน
อืมตายหนึ่งอ่ะ <laughs> ตายตอนโดนลุม